อย่างวัดแรงลม เราเปิดระดับแรงสุดของทุกตัวเลย ใครที่อยากได้ไดร์ราคาหลักพัน แต่คุณภาพแบบเทียบเท่าแบรนด์ดัง ราคาหลักหมื่นแต่ว่าประหยัดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับผมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเห่อของใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะ เป็นไดร์อันนี้เลย ไดร์เป่าผมความเร็วสูงของ simplus นั่นเองนะคะ จริงๆรุ่นนี้เขามีสองสีนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีชมพู แต่ที่เราจะเอามาให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็นน้องสีขาวสวยๆมินิมอล ถึงจะเป็นพลาสติกแต่แบบไม่กองแกงเลยนะดีงามเกินราคามากเลยนะคะ ปุ่มปรับความแรงของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับความร้อนนู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วตรงนี้ของเขาก็คือถอดออกมาแบบเอ้ยเก็บเศษผมนู่นนี่นั่นออกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ พอเราทำความสะอาดเสร็จก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็สะดวกมาก แล้วน้ำหนักก็กำลังดีเลยนะคะทุกคนไม่ได้หนักจนเกินไป ตัวนี้เขามีไอออนลบสี่ร้อยล้านนะคะ ใช้แล้วผมไม่เสียไม่ชี้ฟูด้วยนะ แล้วตัวนี้เขาก็จะมีหัวไดร์ปากเป็ดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะทุกคน เวลาเราจะใช้ก็ ต่อเข้าไปแบบนี้เลย เขาจะเป็นหัวไดร์ปากเป็ดที่แบบว่าตรงนี้มีแม่เหล็กนะคะ ใส่ง่ายถอดง่ายนะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะหยิบน้อง simplus ตัวนี้มาเปรียบเทียบกับไดร์เป่าผมตัวอื่นที่เรามีอยู่ อีกสองตัวที่เราจะยกมาเทียบนะคะ ก็จะมี dreame ราคาตอนนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ปลายๆนะคะ ประมาณ สามพันเก้าร้อย เลย และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ dyson นะคะ ราคาช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเช็ดเหงื่อก่อน ราคาแรงมากเลยทุกคนที่เราจะลองเปรียบเทียบวันนี้นะคะ เราจะวัดจากหลายๆอย่างเลย อย่างวัดแรงลม เวลาที่ใช้เป่าผมไม่แห้ง ระดับความดังของเสียงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่แรงลมกันก่อน เราเปิดระดับแรงสุดของทุกตัวเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัว simplus กับ dyson เนี่ย แรงลมดีพอกันเลยนะคะ ส่วน dreame เนี่ย แรงลมจะเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ต่อไปมาจับเวลาการเป่าผมนะคะ ของเราจะเป็นผมประบ่านะ จะเห็นได้ว่า simplus ใช้เวลาน้อยกว่าอีกสองตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพผมหลังเป่าไดร์แต่ละตัวเสร็จแล้วนะคะ เราเป่าเฉยๆ โดยไม่ใช้หวีหรืออย่างอื่นในการจัดทรงเลย ก็จะเห็นได้ว่า simplus ที่ได้มาใหม่เนี่ย สภาพผมคือจีมาก ผมไม่ฟูไม่เสียนะคะ แล้วก็เงาสวยด้วย ต่อไปเป็นการวัดระดับความดังของเสียงนะคะ อันนี้ก็สำคัญมากนะ อย่างใครที่อยู่ห้องกับแฟนหรือว่ารูมเมท การที่เราอาบน้ำดึกสระผมดึกเราต้องไดร์ผมเป่าผม เราก็ไม่อยากเสียงดังรบกวนเพื่อนร่วมห้องหรือว่าแฟนของเรานะคะ ไดร์เสียงเบาก็จะช่วยตอบโจทย์ในส่วนนี้ แล้วอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ผมยาวต้องใช้เวลาเป่านาน น้ำหนักของไดร์ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ หนักเกินไปก็อาจจะทำให้แบบปวดหลังปวดไหล่ปวดมือปวดข้อมือได้นะ หลังจากที่ได้ลองใช้ไดร์ทุกตัวแล้วนะคะ ผลก็ออกมาตามนี้เลย ตัว Simplus ที่ได้มาใหม่คือผลลัพธ์ดีเกินคาดมากนะคะ ทั้งแรงลมเวลาที่ใช้เป่า ผมสวยไม่ชี้ฟูหลังเป่า แล้วก็เสียงไดร์ที่เบา โดยรวมคือดีงามมาก สวนทางกับราคาน้องมาก คุ้มค่าคุ้มราคาในการซื้อมาก ตัวนี้คือเป็นตัวเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่ ราคาจับต้องได้นะคะ เขาออกแบบมาอย่างดี ไม่แพ้ไดร์หลักหมื่นเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใช้งานง่ายมากนะคะ แล้วอย่างหนึ่งที่ดีงามสำหรับน้องคนนี้นะคะ ก็คือเขารับประกันหนึ่งปีนะ ถ้าเกิดว่าน้องคนนี้พัง คือไม่ต้องส่งรอซ่อมใดๆนะคะ เขาจะส่งเครื่องใหม่มาให้เราเลยนะคะทุกคน ใครที่อยากได้ไดร์ราคาหลักพัน แต่คุณภาพแบบเทียบเท่าแบรนด์ดัง ราคาหลักหมื่นแต่ว่าประหยัดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จิ้มพิกัดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ บุ๋มแปะไว้ให้แล้วนะ ส่วนเราก็ชอบทุกตัวนะ ดีงามทุกตัว คือน้องคนนี้ก็ดีนะ แต่แบบราคาน้องแรงแบบแรงจริง ส่วนตัวนี้ก็ดีนะคะ แต่ว่าราคาก็แรงเหมือนกัน สำหรับน้องๆนักศึกษาเนี่ย เอาตัวนี้ไปก่อน first jobber ใดๆ แบบอยากเก็บเงินใดๆ ไม่อยากแบบฟุ่มเฟือยมาก เงินเรายังไม่เยอะอะไรเงี้ย เอาตัวนี้ไปลองไปใช้กันดูก่อนนะคะ ดีงามมากๆเลยทุกคน ส่วนวันนี้บุ๋มต้องไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย